สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาติดตามความเคลื่อนไหวของสาวไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในทาง Instagram ของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็มีภาพความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสาวไทยนะครับ ตั้งแต่ไปเริ่มเดินทางนะครับ จนถึงวันแรกนะครับที่มีการซ้อมนะครับ โดยนะครับสาวไทยวันนี้ก็มีการซ้อมวันแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพกันเลยนะครับ ภาพนะครับ สาวไทยก็มีการซ้อมนะครับ หลักๆนะครับที่เห็นนะครับเหมือนมีการซ้อมรับนะครับ ซ้อมการเข้าบอลนะครับ การรับบอลนะครับ นี่นะครับ เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ก็ถือว่าแฟนวอลเลย์บอลก็คงจะพร้อมที่จะเชียร์นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจสาวไทยนะครับ นี่ก็เป็นห้องฮอที่สาวไทยใช้ในการซ้อมนะครับ คือจริงๆในการซ้อมนะครับ มีทั้งชายและหญิงนะครับ การเตรียมความพร้อมสำหรับห้องที่ใช้ในการซ้อมนะครับ ก็อาจจะแบ่งซอยเป็นอย่างน้อยประมาณ 8 ฮอนะครับสำหรับให้แต่ละทีมในการฝึกซ้อมนะครับ โดย 1 ฮออาจจะใช้ประมาณ 2 ทีมนะครับ 2 ทีมก็อาจจะเป็นเช้าเป็นอีกทีมหนึ่งบ่ายเป็นอีกทีมหนึ่งประมาณนี้นะครับ ซึ่งทัพสาวไทยเราก็มีเวลาซ้อมอีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะลงแข่งขันในแมตช์แรกนะครับ ซึ่งแมตช์แรกที่ลงก็จะเป็นทีมที่เป็นเอเชียเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือญี่ปุ่นนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 นะครับ เวลา 20 นาฬิกานะครับ นี่ก็กัปตันแขกนะครับ ก็วอร์มนะครับ วอร์มร่างกายโดยการรับบอลตบนะครับ ฝึกซ้อมความเหนียวก่อนนะครับ เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็อยากให้แฟนวอลเลย์บอลนะครับ คอยเชียร์และก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ ไม่นานเกินรอนะครับ อีกประมาณวัน 2 วันข้างหน้านี้นะครับ เราก็จะได้เห็นแมตช์แรกกันแล้วนะครับ ก็ให้แฟนวอลเลย์บอลนะครับ ช่วยกันเชียร์นะครับ ช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับในการฝึกซ้อมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางเพจ Instagram ของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ส่งภาพดีๆนะครับ ให้แฟนวอลเลย์บอลได้ดูนะครับ เป็นการฝึกซ้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามในส่วนที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งก็มีคลิปวิดีโอเล็กๆน้อยๆสั้นๆนะครับ จากทางสมาคมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
เป็นไงคะ
จมูกนะคะ
เหนื่อยไหมคะพี่น่ะ อุ้ย พี่หน่องกรี๊ดอะ อืม ตบตีกับใครคะ อืม วอร์มวอร์ม
จากคลิปที่เราเห็นไปเมื่อกี้นะครับแฟนวอลเลย์บอลทุกคนก็คงจะหายคิดถึงสาวไทยนะครับตอนนี้อยู่ที่ว่าในอีกวัน2วันที่จะถึงนี้นะครับการเตรียมฟิตร่างกายความพร้อมร่างกายของสาวไทยจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่แอดเชื่อว่านะครับการเตรียมความพร้อมของทั้งหมดนะครับไม่น่าจะยากเกินไปหลักๆก็จะเป็นกลุ่มพี่ที่เป็นรุ่นพี่เซียนทั้ง6คนนะครับก็สามารถที่จะลงมาช่วยเกมแรกกับญี่ปุ่นได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับ